ก็ต้องขอกล่าวสวัสดีกับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านกันด้วยนะครับผมพบรายการ DEAD IN GAMER กับผมเดชยินดีต้อนรับสู่เกม Naruto X Boruto Ninja Voltage กันด้วยนะครับสำหรับตัวของหัวข้อและเนื้อหาในคลิปวิดีโอนี้ เราจะมาไกด์ตัวละคร Indra โอซึรุกินั่นเองนะครับผมบุตรชายคนโตนะครับผมซึ่งเป็นผู้สืบทอดทายาทจากฮาโกโรโมะนั่นเองนะครับหรือปู่เซียนหกวิถีในการ re-kit 7ดาวชุดที่ 2 ตัวนี้ครับทำให้ตัวของ Indra นั้นได้ถูกล้างมลทินคำสาปแห่งความกากของตัวละครตนเองออกไปจนหมดครับพร้อมกับการ re-kit skill ที่มี buff ในส่วนของการต้านสถานะพิเศษขึ้นมาในตัวเองด้วยนะครับผมและหลังจากที่ผมได้ทำการทดสอบและ test ตัวละครนี้ทั้งหมดแล้วนะครับทำให้ผมพบว่าตัวของ Indra ความจริงแล้วมันมีความเก่งเทพระดับเท่ากันกับตัวของเกตไฟนอลเลยด้วยซ้ำหรืออาจจะเก่งกว่าด้วยซ้ำนะครับจะเป็นยังไงนั้นลองมารับชมและรับฟังกันได้เลยนะครับผม สำหรับตัวของ Indra นะครับเป็นตัวละครสายสีฟ้านะครับซึ่งมีความโดดเด่นในส่วนของด้าน CP เยอะที่สุดในบรรดาตัวละครทั้ง 5 สีนะครับผมเป็นตัวละครที่มี ATK น้อยกว่าตัวละครสายสีแดงเพียงแค่ 20% เท่านั้นนะครับผมสำหรับ Indra นะครับผมตัวของ skill แล้วก็ความเสียหายจากตัวคูณพื้นฐานของ ATK นั้นค่อนข้างจะเยอะอยู่แล้วครับเพราะฉะนั้นคือการปั้น status จะค่อนข้างง่ายนะครับผมสำหรับตัวของ Indra ครับในส่วนของการปั้น status นั้นอยากให้มี ATK ขั้นต่ำอยู่ที่ประมาณ 45,000 นะครับผมคือจุดที่ควรสมบูรณ์ที่สุดนะครับผมและจุดที่จะทำให้ Indra เล่นได้สบายที่สุดก็คือจุดที่ ATK อยู่ที่ 50,000 พอดีนะครับผมหรือมากกว่านั้นก็จะเป็นการดีนะครับผมในส่วนของตัว HP นั้นค่อนข้างจะน้อยนะครับผมแต่ถ้าเกิดบวกกับอุปกรณ์นินจา 6 ดาวประจำตัวนะครับผมทำให้ได้ HP อยู่ที่ระดับ 100,000 นะครับผมอยากให้ปั้น status นะครับผมเป็นในส่วนของการต้านสถานะ 100% นะครับผมเช็คที่ลิงก์บอร์ดแล้วก็ทำต้านตรงข้ามไปนะครับผมในส่วนของเลือดอยากให้มีอยู่ที่ประมาณ 120,000 ถึง 130,000 นะครับผม ATK 45,000 ถึง 50,000 คือจุดที่ดีที่สุดสำหรับ Indra นะครับผมนั่นคือ status โดยรวมที่ควรปั้นสำหรับ Indra ทีนี้ในส่วนของตัว set skill กันบ้างครับ Indra จะสามารถเล่นได้ 2 รูปแบบอย่างที่ผมเคยบอกไปในหลาย ๆ ครั้งครับว่า Indra เป็นตัวละคร 2 in 1 ในการ re-kit 7ดาวชุดนี้ครับตัวของ Indra ได้ ulti 7ดาวอันใหม่มา ซึ่งเป็นในส่วนของตัวซูโนโอที่ทำการพุ่งตัวเองไปข้างหน้าครับแล้วทำการ ulti ในบ้านในได้ทันที เป็น ulti ในการใช้เข้าบ้านในได้ Indra ครับทำไมถึงเป็นตัวละคร 2 in 1 เพราะ Indra สามารถเล่นได้ทั้งรูปแบบการแหกบ้านและไม่แหกบ้าน ในยุคนี้ครับตัวละครในหลายตัวในเกมเนี่ยนะครับผมมันค่อนข้างจะมี iframe ที่สูงครับอมตะที่เยอะแล้วผู้เล่นเนี่ยก็มักจะจัดบ้านให้ตัวละครของเราเนี่ยทำการฆ่าศัตรูทุกตัว แล้วก็จบบ้านในโดยที่ไม่แหกครับผมเพื่อเป็นการแก้ทางเหล่าโตไฟนอลหรือโบรุโตะได้ง่ายนะครับผมซึ่งมันก็จะมี skill หลาย ๆ อันที่มาทดแทนในยุคนี้ทำให้มันแก้ทางตัวของอุปสรรคเหล่านั้นได้นะครับผม Indra เองก็เป็นอีกตัวหนึ่งครับที่เล่นในรูปแบบได้เหมือนกันกับเกไฟนอลทุกประการเลยนะครับผมเพียงแค่เพิ่มรูปแบบการใช้งานหรือตัวเลือกของ ulti เข้ามาด้วยซ้ำนะครับผมสำหรับตัวของ ulti 7ดาวของ Indra ชุดที่1นะครับผมก็เรียกง่ายๆคือมันก็คือ ulti แบบเดียวกันกับตัวของเกไฟนอลเลย แต่ระยะของตัว ulti เนี่ยจะไม่ได้ไกลเหมือนกับเกครับเพราะว่าตัวของ ulti นี้จะทำ damage รอบตัวเองหลังจากที่ Indra กด ulti เลยทันทีนะครับผมแล้วก็จะฟันไปในรูปแบบด้านหน้า ซึ่งก็จะเหมือนกับเกไฟนอลครับที่ยิงธนูไปอีกด้านหนึ่งครับผมแต่ว่าก็สามารถทำ damage รอบตัวเองได้เหมือนกัน ulti นี้ประยุกต์ใช้ได้เยอะครับสามารถวางเป็นบ่อได้ก่อนที่จะเจอศัตรูสามารถใช้วางเป็นพื้นที่ก่อนเข้าบ้านในก็ได้ จะสามารถวางตรงหน้าประตูและแหกบ้านเข้าก็ใช้ได้เหมือนกันอเนกประสงค์ที่สุดนะครับอมตะยาวนานค่อนข้างเยอะด้วยนะครับผม ต่อมาในส่วนของตัว ulti ชุดที่2ครับในส่วนของตัว ulti ซูซานโอตัวนี้นะครับผมก็เป็นซูซานโอตามเดิม ซึ่งหลายคนก็อาจจะบอกว่าเอ้ยทำไมมันไม่เปลี่ยนเลย ก็คือต้องบอกว่าเป็นคอนเซปต์ของตัวละครนะครับว่าตัวของ Indra อาชูราเนี่ยมันก็จะมีคอนเซปต์ของมันอยู่ว่าอาชูราคาถาลมนะ Indra ก็คือสายฟ้านะซูซานโอนะมันก็คอนเซปต์ประมาณเนี่ยครับผมมันก็เหมือนกับมาดาระกับตัวของฮาชิรามะว่าฮาชิรามะก็ต้องคาถาไม้นะมังกรไม้นะโกเลมนะอะไรอย่างนี้นะครับผมมาดาระก็ต้องเป็นซูซานโอบ้างคาถาไฟบ้างหรือควบคุมเก้าหางบ้าง มันก็คอนเซปต์ตามตัวละครนะครับเราจะเอาแต่ใจก็คงไม่ได้หรอกเนาะเพราะมันก็คือคอนเซปต์ที่ตัวละครของมันเนี่ยมีมาอยู่แล้วนะครับผม ตัวของ ulti นี้ก็จะทำการพุ่งเข้าไปในบ้านในนะครับผมแล้วก็ทำการ ulti เลยทันที แต่ในยุคนี้ครับการเจอตัวของโบรูโตะนะครับซากุระหรือว่าตัวละครต่างๆนานา มันก็จะมีในหลายโอกาสหรือในบางครั้งครับผมที่หากเรากะจังหวะการพุ่งเข้าไปได้ดีครับมันจะทำให้ตัวบ้านในเนี่ย stun แล้วก็ล้มไปด้านหลังนะครับผมทำให้เราสามารถ ulti จัดการได้ แต่ก็จะมีบางตัวที่รอดนะครับผมเช่น ตัวของน้องรินกับตัวของโตะหมาที่ไม่สามารถทำให้กระเด็นไปด้านหลังได้นะครับผมเนื่องจากแอนิเมชัน ulti ของน้องรินที่กดทันทีกับโตะหมา ที่ทำให้ตัวเองกลายเป็นคุรามะตัวใหญ่ๆนะครับผมถึงไม่มีผลกับตัวของ ulti อันนี้ แต่ข้อดีของมันคือนะครับในกรณีของการเปรียบเทียบของเรานะครับเราจะเปรียบเทียบเสมอว่าตัวละครให้เป็นในส่วนของตัว Limit Break บวก2กับ ulti เวล15สำหรับตัวของ ulti เวล15นะครับผมของตัว Indra ตัวนี้ cooldown นะครับผมจะเหลือแค่ 9 วินาทีเท่านั้น เหมือนกับคังงูยะและก็เหมือนกับรุ่น 7 ครับเพราะอะไร ในกรณีของการเก็บเกรดแดงให้เต็มครับ ulti ที่เวล15 cooldown 19 วินาที ลดลงไปครึ่งหนึ่งครับ 50%การใช้ครั้งถัดไปจะเหลือแค่ 9.5 วินาที ก็ตีไปเต็มๆครับว่าแค่ 9 วิละกันนะครับสำหรับ ulti ในเลเวลที่ 15 เมื่อคุณเก็บเกรดแดงเต็ม พุ่งเข้าบ้านนะครับผม cooldown จะมีเวลาเพียงแค่ 9 วินาทีเท่านั้นนะครับผมและคุณมีอมตะยาวนานถึง 12 วินาทีครับจากการทำ ulti เวล15 นะครับผมเพราะฉะนั้นครับผมว่าคุณจะมีเวลามากพอในการจัดการบ้านใน อัตราการหลบหลีกของตัวคุณนั้นค่อนข้างจะสูงนะครับผมและ skill ของ Indra กับอาชูราทั้งคู่มีในส่วนของการลดอัตราการหลบหลีกทำให้ตัวละครของพวกนี้เนี่ยสามารถต่อกรกับตัวละครในยุคนี้ได้ค่อนข้างดี ตัวของ Limit Break ที่ทิ้งเป็นบอกไฟฟ้าเนี่ยใช้งานค่อนข้างดีกว่าตัวของเกจไฟนอลด้วยในระดับหนึ่งรูปแบบการใช้งานนั้นเหมือนกับเกจไฟนอลเลยครับพุ่งไปด้านหน้าเหมือนเกจไฟนอลแต่ว่าตัวของความพลิ้วอาจจะไม่ได้เท่า แต่ในส่วนของการทำ damage แล้วก็การทำ damage area เนี่ยค่อนข้างจะดีกว่าเกจไฟนอลมากในระดับหนึ่งเลยนะครับผมถ้าเกิดเปรียบเทียบใน Limit Break บวก2นะครับของ Indra จะอยู่ที่ cooldown 5 วินาที เกจไฟนอลครับจะ cooldown 8 วิอยู่เหมือนเดิม แต่ลดอมตะ 3 วิเท่ากันทั้งคู่ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเทียบกันแล้วยังไง Indra ตรงนี้จะดีกว่า แต่เกจไฟนอลมีข้อดีคือมันเป็น iframe ทุก skill และอมตะถึง 2 skill นะครับ แต่ Indra ครับกับการตัวของเซต skill เนี่ยจะมีอมตะแค่ skill เดียวคือ Limit Break ครับผม ตัวของ skill เพลิงดำก็ได้แค่ iframe แบบธรรมดานะครับผมก็คือเป็นในส่วนของการ ป้องกัน skill ที่ไม่ทะลุ iframe แบบทั่วไปนะครับผม แต่ถ้าเกิดเป็น skill ทะลุ iframe ก็ยังคงทำได้อยู่ ในกรณีของรูปแบบการเปลี่ยนแปลงสกิลนะครับมันก็ขึ้นอยู่กับตัวผู้เล่นด้วย ในส่วนของตัวสกิลสายฟ้าอันนี้นะครับไม่ใช่ทั้ง iframe แล้วก็ไม่ใช่อมตะทั้งคู่เลยครับผมจึงเป็นจุดบอดของ Indra ที่มีอมตะเพียงแค่สกิลเดียวนะครับผมเพราะฉะนั้นการแก้ปัญหาตรงนี้ครับก็จะมีในส่วนของการนำซูซาโนะโอมาทดแทนสกิลไฟฟ้า แต่ที่ผมบอกครับว่าการจะเปลี่ยนตัวของสกิลไฟฟ้าออกนะครับมันขึ้นอยู่กับรูปแบบตัวของตัวละครของผู้เล่นว่าคุณมี limit break อยู่ในระดับไหน ตัวของ Indra ครับสามารถชดเชยได้เพราะว่าสกิลสายฟ้านะครับผมมันเพิ่มในส่วนของ buff วิ่งไวแต่สกิลอื่นไม่มีครับผมกรณีที่จะทดแทนได้ก็คือ Indra ของคุณนั้นต้องเป็น limit break บวก3เพื่อที่จะให้ได้ส่วนของ buff วิ่งไวเมื่อคุณกดใช้งานสกิลของ Indra นะครับผมจะอยู่ที่ตัวของ limit break บวก3หลังจากนั้นคุณจะสามารถนำตัวของสกิลสายฟ้าออกนะครับและชดเชยด้วยตัวของสกิลที่ทำ damage แรงที่สุดของ Indra สกิลไฟอันนี้ครับเป็นสกิลที่ทำ damage แรงที่สุดของ Indra ในระยะประชิดและเผาขนนะครับยืนใกล้ๆกดใช้1ทีครับทักติดรถตัวเกราะอยู่นะครับผมสกิลนี้จะแรงมากๆนะครับผมเพราะฉะนั้นคือสกิลนี้จะได้อมตะทันทีเมื่อคุณกดใช้งานนะครับผมแล้วก็บวกกับตัวของสกิลไฟฟ้าเท่ากับคุณจะมีอมตะ2สกิลเท่ากันกับเกรดไฟนอลนะครับผมในส่วนของการล้าง buff ครับก็อาจจะไม่ได้ง่ายเหมือนกับตัวของเกรดไฟนอลนะครับผมแต่ว่ามันก็ยังใช้งานได้ดีอยู่เพราะว่าสกิลเพลิงดำในการใช้ระยะไกลเนี่ย สามารถใช้ในการทำ damage ระยะไกลได้ผลักศัตรูไปเรื่อยๆนะครับผมทำให้ศัตรูขัดจังหวะได้กันสกิลศัตรูได้อะไรต่างๆนานาถึงอาจจะไม่ได้ปลดกับดักวงกว้างเหมือนเกรดไฟนอลแต่มันก็สามารถปลดเป็นทางยาวให้เราเดินได้สบายได้เหมือนกันนะครับผมแล้วก็อาจจะช่วยในการทำในหลาย ๆ อย่างด้วยนะครับผมถึงอาจจะสูญเสียในส่วนของการแสดงตำแหน่งกับดักไปนะครับผมแต่ว่าการได้อมตะเพิ่มมาอีกหนึ่งสกิลเนี่ยผมคิดว่าอาจจะเป็นอะไรที่ดีสำหรับตัวของ Indra แต่กลับกันครับเอาความจริง ๆ แล้วนะครับผม Indra นั้นก็เป็นเกรดไฟนอลเวอร์ชั่นที่สมบูรณ์และเล่นได้ทันทีเลยนะครับผมถึงจะมีข้อเสียที่ต่างกันอยู่ 2 ข้อคือ 1 สถิติอมตะนานกว่านะครับผมและการใช้งานค่อนข้างง่ายกว่านะครับผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือมี2ตัว buff ตายเกิด แต่ Indra ครับเป็นตัวละครที่ 1 อมตะมีแค่สกิลเดียวนะครับถ้าเกิดคุณอยากได้อมตะ2สกิลคุณต้อง limit break บวก3เท่านั้นนะครับหากคุณไม่ limit break บวก3นะครับทางเดียวคือคุณต้องใช้เป็นสกิลไฟฟ้าเพื่อให้ได้ buff วิ่งไวนะครับผมใช้ในส่วนของตัวสกิล limit break บวก1นะครับผมแล้วก็ในส่วนของตัว ulti ครับตัวของ Indra เนี่ยก็ยังคงเหมือนกับเกรดไฟนอลก็คืออยากให้ ulti เวลสูง แต่ที่ต่างคือผมงงมากคือตัวคูณ damage ของ ulti ของตัว Indra เนี่ยค่อนข้างจะสูงกว่าเกตนะครับเพราะเกตเนี่ยตัวคูณ damage จะอยู่ที่ตัวของ ulti การยิงออกไปในครั้งแรกบ่อไฟสายฟ้าจะไม่แรงเท่า Indra แต่ครับที่ Indra จะเน้น damage ไปที่ส่วนตัวบ่อไฟฟ้ามากกว่าตัวของการฟันในครั้งที่1นะครับเหมือนกับเป็น ulti ที่ทำมาเพื่อแหกบ้านโดยเฉพาะเลยสำหรับตัวของ Indra นะครับเอาโดยสรุปก่อนนะตอนนี้ปัจจุบันผมคิดว่า ulti ที่เหมาะสุดกับ Indra ครับแล้วก็ใช้งานได้ดีกว่าประยุกต์ได้เยอะกว่าคือ ulti เก่าครับ Indra สามารถใช้ ulti เก่าได้เลย limit break ครับตัวของ Indra เนี่ยอยู่ที่บวก1เท่านั้นนะครับบวก1เพื่อลดอมตะ3วินาทีนะครับผมบวก3คือ god ของ Indra แล้ว แล้วก็บวก1ครับ cooldown 7วิแต่ว่าบวกกับตัวของสกิลเพลิงดำครับที่ในส่วนของการอัพเป็นเวล8จะได้การลด cooldown สกิล ของเราลง 1 วินาทีครับทำให้ตัวของสกิลเพลิงดำก็จะมี cooldown แค่ 2 วิสกิลสายฟ้าจะมี cooldown อยู่ที่ 4 วินะครับแล้วก็ตัวของสกิลพันปักษา 7 วิก็จะเหลืออยู่ที่ 6 วินาที นั่นคือเซตสมบูรณ์แบบที่ให้เล่นกับ Indra ตัวนี้นะครับผม ulti ก็จะเหมือนเกรดไฟนอลครับคือยิ่งทำ ulti เวลได้สูงเท่าไหร่ความแรงในการแหกบ้านก็จะยิ่งแรงกว่านั้นครับแต่ความจริงแล้ว Indra ตัวนี้ครับผมคิดว่าในกรณีของการเล่นไม่แหกบ้านคือดีที่สุดนะครับเพราะตอนนี้คือการแหกบ้านเนี่ยเวลาคุณเดินเข้าไปแล้วล้มลงนะครับมันก็ไม่ใช่ว่าตัวศัตรูในบ้านในเนี่ยจะโดน damage บนพื้นได้ง่ายๆแล้วนะครับผมเลยคิดว่า ulti ที่สามารถทำ damage ให้ก่อนเราเข้าบ้านในได้เนี่ยค่อนข้างจะดีมากๆครับผมคือยังไงให้ Indra ครับทำการกด ulti วางไว้บนพื้นนะครับผมหลังจากที่ทำการกด ulti วางไว้บนพื้นเสร็จแล้วครับให้คุณปล่อยเพลิงดำเข้าไปในบ้านเลยปล่อยเพลิงดำเป็นทางยาวเข้าไปครับเพื่อการศัตรูระยะหนึ่งให้ติด slow หลังจากนั้นคุณทำการกดสกิล Limit Break พุ่งเข้าไปในบ้านครับต่อให้จะเจอตัวของโบรุโตะกับตัวของซากุระที่กดอมตะทันทีครับแต่ถ้าเกิดเจอ Limit Break เราอมตะก็หายช่วงเวลาเพียงแค่ 0.5 วินาทีที่อมตะไม่มีครับแล้วบวกกับ ulti บนพื้นเราที่ยิ่งเวลสูงก็จะยิ่งแรงทำให้บ้านนายสามารถตายและจบได้ง่ายกว่าการต้องแหกบ้านด้วยซ้ำครับ ulti ตัวของอันเก่านั้นสมบูรณ์อยู่แล้วครับตัวของ Indra เนี่ยมันค่อนข้างจะ perfect อยู่แล้วสิ่งที่มันขาดคือในส่วนของการสถานะเท่านั้นเองครับผมและการ rekit ครั้งนี้ครับทำให้ตัวของสกิล Indra สมบูรณ์ยิ่งกว่าเดิมครับผมในการเล่นเนี่ยผมให้อยู่ที่ประมาณ 80% ของตัวเกรดไฟนอลเลยนะครับอยู่ในระดับใกล้เคียงกันเลยสิ่งที่อาจจะ บกพร่องไปก็คือในส่วนตัวอมตะที่ค่อนข้างน้อยกับการตายเกิดนั่นเองผมเลยสงสัยว่าทำไมตัวของบันไดนะครับไม่ใส่การตายเกิดเข้ามาให้ Indra ทั้งที่มันก็ไม่ได้เทพเวอร์วังเหมือนกับอาชูรานะครับผมอันนี้ก็ไม่เข้าใจบันไดเหมือนกันนะครับ สรุปสุดท้ายนะครับสำหรับตัวของ Indra โอซึซึกินะครับก็ตามที่ได้แนะนำไปว่าสกิลก็คือสกิลเพลิงดาวปลดกับดักนะครับสกิลสายฟ้าแล้วก็ตัวของสกิล Limit Break นะครับผมแต่มันก็ขึ้นอยู่กับตัวของผู้เล่นด้วยว่าคุณมีสถานะ Limit Break อยู่ที่ระดับเท่าไหร่หากเป็นในส่วนของตัว Limit Break บวก3นะครับคุณสามารถใช้เปลี่ยนจากสายฟ้าเป็นเพลิงเป็นในส่วนของตัวสกิลเพลิงไฟได้นะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าคุณเป็นบวก1หรือบวก2อยู่ผมคิดว่าการใช้สกิลสายฟ้าก็ยังคงจำเป็นอยู่แต่ไม่ต้องกลัวครับสกิลสายฟ้าเองก็ทำ damage แรงเหมือนกันระยะไกลด้วยใช้ในการขัดศัตรูระยะไกลได้เหมือนกันนะครับผมอันนี้ก็ไม่มีปัญหานะครับถ้าเกิดคุณเล่น safe นะตัวของตัวนี้ไม่สามารถเล่นโผงผางได้เหมือนกับเกรดไฟนอลนะครับเพราะไม่มีตายเกิดแถมอมตะก็ยุ่งยากกว่าเกรดไฟนอลด้วยนะครับเพราะฉะนั้นก็คือต้องเล่น safe จริงๆแต่ damage ตัวนี้นะครับผมเท่าที่ลองดูแล้วทวีคูณ damage ของมันมีความแรงกว่าเกรดไฟนอลสูงมากเป็นตัวละครที่ทำ damage ได้แรงกว่าเกรดไฟนอลแล้วนะครับแต่ว่าก็ต้อง play safe สุดๆเลยนะครับถึงจะสามารถ ไปได้สวยนะครับสำหรับตัวของ Indra ตัวนี้นะ ulti แนะนำก็คือ ulti ตัวเก่าครับถ้าเกิดคุณทำเวล15ได้สามารถเล่นได้เหมือนกันกับเกรดไฟนอลเป๊ะเลยเป็นตัวละครตัวที่2ที่สามารถมาทดแทนได้ในกรณีที่คุณไม่มีเกรดไฟนอลหรือว่าพยายามตามหาเกรดไฟนอลอยู่ Indra ก็เป็นตัวละครที่สามารถมาชดเชยในตำแหน่งตรงนั้นได้นะครับว่ามันสามารถทำได้ในหน้าที่เดียวกันกับเกรดไฟนอลถึงมันจะไม่ได้สมบูรณ์และ perfect ถึงมีการตายเกิดและอมตะที่ยืนยาวกว่าเกรดไฟนอลนะครับแต่ อินดราเองก็สามารถอยู่ในตำแหน่งเดียวกันที่สามารถเล่นได้ในระดับเดียวกันเหมือนกันชดเชยในกรณีที่อาจจะไม่มีตัวของเกรดไฟนอลใน ID คุณก็สามารถเอา Indra มายืนตำแหน่งตรงนั้นแทนได้เหมือนกัน หากคุณต้องการตัวบุกบ้านเก่งๆนะครับ Indra ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกทางออกให้ผมได้นะครับหรือว่าให้กับคุณผู้ชมได้แล้วกันนะครับผมประมาณนี้แล้วกันเนาะก็ฝากไว้เท่านี้สำหรับตัวของ Indra ก็ก่อนไปสุดท้ายนะครับคือช่วงนี้งานค่อนข้างเยอะนะครับผมบวกกับสุขภาพปัญหาร่างกายต่างๆนานาก็ผมมีปัญหาด้านสุขภาพมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็คือก็พยายามจะกลับมาลงคลิปให้ได้เยอะๆนะครับแต่ว่าอาจจะต้องขอโทษด้วยกันเนาะเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าและ live stream ต่อไปฝากนิดนึงครับช่วยกันกดไลค์คลิปวิดีโอให้ผมด้วยกันนะเพื่อเพิ่มอัลกอริทึมให้การแจ้งเตือนของ YouTube มันขึ้นที่หน้า feed ของผู้ชมนะครับผมเวลามี live stream หรือว่ามีคลิปวิดีโออะไรก็ตามมันจะได้แจ้งเตือนให้กับคุณผู้ชมครับว่าเอ้ยพี่ครับทำไมเวลาไลฟ์ไม่เตือนเลยทำไมลงคลิปผมไม่เห็นรู้เลยอะไรอย่างนี้ก็ฝากกดไลค์นิดนึงครับถ้ากดคุณยิ่งกดไลค์ให้คลิปวิดีโอของผมนะครับมันก็ยิ่งแจ้งเตือนให้กับคุณผู้ชมที่กดไลค์มากยิ่งขึ้นนะครับโอเคเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าและ live stream ถัดไป สยองไปตรง bye bye ลิ้นพันแล้วจ้าไม่ได้กลับมาพูดนาน